เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ เขาเปิดรับสมัครพนักงานราชการจำนวน สิบสี่ อัตราด้วยกันนะครับ ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบ หนึ่ง ตำแหน่งนักวิชาการเกษตร อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา เอาคุณสมบัตินะครับ วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ การจัดการทรัพยากรดิน ทางปฐพีศาสตร์ ทางปฐพีวิทยา ปฐพีศาสตร์และอนุรักษ์ศาสตร์ ทางพืชไร่นา พืชไร่ ทางพืชศาสตร์ ทางพืชสวน สอง ตำแหน่งนักวิชาการเกษตร อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทางด้านการผลิตและเก็บรักษาจุลินทรีย์ คุณสมบัติวุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ทางโรคพืช ทางพืชไร่นา ทางพืชไร่ พืชสวน สาม ตำแหน่งนักวิชาการเกษตรนะครับ ปฏิบัติงานศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน สอง อัตรานะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ ทางการจัดการทรัพยากรดิน ทางปฐพีศาสตร์ ปฐพีวิทยา สี่ ตำแหน่งนักวิชาการเผยแพร่ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรานะครับ คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการสื่อสารมวลชน ห้า ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จำนวน สอง อัตรา คุณสมบัติวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ หก ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน สอง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพทางเคมี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ทางชีวเคมี เจ็ด ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ ปฏิบัติงานศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ทางเคมี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ ทางชีวเคมี แปด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ ทางวิศวกรรมโยธา วิศวกรรมสำรวจ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ทางภูมิศาสตร์ เก้า ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์หรือทางคอมพิวเตอร์ สิบ ตำแหน่งนิติกร อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปริญญาตรีในสาขาวิชานิติศาสตร์ สิบเอ็ด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ ปฏิบัติงานศูนย์วิจัยการอนุรักษ์ดินและน้ำ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อัตราเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท จำนวน หนึ่ง อัตรา วุฒิปวชทางบัญชี พาณิชยการ หรือเลขานุการ การรับสมัครสอบนะครับ สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ โดยเลือกหัวข้อรับสมัครบุคคล เพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะ เอ่อ เข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ